เนอะเราก็สบายใจ เราเรา
ประชาชนก็สบายใจละ
สบายใจ
เห็นนั่นอยู่มาหาท่านได้นะครับที่หนองโดนนี่นะครับ
ตอนแรกก็อยู่กรุงเทพ ทีนี้ก็มาอยู่บ้านสวนร้อนแล้ว
ตรงนี้อากาศดีกว่านะ
อ่าดีศักยภาพ
อากาศดีที่ที่กว้างอากาศดี
อยู่บ้านเพิ่งกลับมาอยู่นี่อยู่นี่เลย
ก็สื่อเขาออกไปตอนตอนอาจารย์นั่นนะโอ้โหใช่ไหมยิ่งใหญ่แต่เวลาออกนี่ผู้สื่อข่าวไปปะ
บอกเยอะเยอะ
ไม่มีเลยแล้วก็ลง
คดีเดียวลักมะม่วงอยู่หนึ่งยังมากกว่าคดีผมเลยคดีเป็นคดีอาญา นี่เราไปโปรโมตตัวเองเฉยๆอ่ะที่ว่าเนี่ยดีเป็นเราไปจ้างหนังสือพิมพ์โปรโมทเลยอ่ะ
อืม
เออเหมือนดาราเลยนะอาจารย์
มันจะลงยังไงก็ได้ช่าง เรื่องแค่นี้มันเนี่ยเคลียร์กันได้ เรื่องไม่ใช่ว่าเรื่องคดีอะไรใหญ่โตโหฐานอะไรแต่มันทำเป็นข่าวใหญ่ ใหญ่โตโหฐานเพราะเราเป็นคนมีชื่อเสียง
ผู้ใหญ่ ใช่
อืมมีคอมมานโดคอมมานโดอะไรเรียบร้อยอาจารย์เนาะ
นี่แหละนี่แหละ
อืม มันโฆษณาตัวมันเอง พวกนี้ต้องการเหยียบไหลเราขึ้นทั้งนั้น
เออมันจริงๆไม่ต้องถึงคอมมานโดคอมมานโดหรอกเราไม่มีอาวุธไม่มีอะไรนะ
อืม
ไม่มีต่อสู้มีอะไรเราก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วย
มีหนีไม่หนีไม่หนี
มันทำให้ยิ่งใหญ่ไง
จะหนีไปไหนอ่ะ ไม่หนี
เออ
ที่ไปวัดไม่ไปปฏิบัติธรรม เพราะวันพระพอดี เขาอยู่อย่างนั้น เขามีลูกศิษย์ลูกหามาเรื่อย มาทั้งวันมาเรื่อยๆ คนนั้นมาทีคนนี้มาทีมาเที่ยวมาคุยกัน แต่ไปเมืองนอกก็ยังเหมือนเดิมที่จะเดินทาง กำหนดมันมีอยู่แล้ว เขาไม่ได้ห้ามผมไปเมืองนอกเมื่อไหร่ผมไม่ใช่นักการเมืองเราเป็นคนธรรมดาที่อื่นเขาทำกันเนี่ยตูมตูมไม่เห็นแม่ไปจับเขา
ใช่
เรามาทำแค่อะไรนิดหน่อยก็มานั่นเราแอนตี้เราอีก ให้เราทำทางด้านนี้จะไปทำทางด้านไหน ความเป็นอาชีพ
ยินดี
ถ่ายทำที่บ้านที่อะไรไปเรื่อยเนี่ย
ได้ ครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยดูแลปรับปรุงสถานที่
อ่า
ก็มา
ทีหลังที่บอกว่ามีข่าวคราวที่ท่านถูกจับนะท่านก็จะใช้ชีวิตออกมาก็เคลียร์กันได้เป็นเรื่องของที่เป็นเข้าใจผิด
เป็นความผิดแต่ละบุคคล ส่วนตัว มันคดีศาลแพ่ง ศาลเนี่ยธรรมดาไม่ใช่ศาลใหญ่ไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนเมื่อไหร่ อย่างนั้นไม่มีอะไรมาก
ท่านก็ใช้ชีวิตตามปกตินะไปนู่นไปนี่มาอันนี้ไปห้างมานะเนี่ยมาจากห้าง
ปกติ ไปเที่ยวห้างไปเที่ยวห้างด้วย
เที่ยวมา
ไปเที่ยวห้างมาเนี่ย
เป็นเป็นคนดังอีก
ไปเช็คเรตติ้งดูว่ามีคนสนใจเราไหมก็มีคนสนใจ
แล้ว เช็คเช็ค
แหมเสียดายเราไม่ได้ไปด้วย <laughs> ไม่ได้เก็บภาพมาฝากนะเออเนี่ยอาจารย์ก็อยู่ปกติบางคนไม่รู้เอ๊ะหายไปไหนเนี่ยคิดว่าอาจารย์ไปโดนเก็บตัวไว้อยู่ที่นู่นที่นี่ไม่ใช่นะท่านก็อยู่ที่นี่แหละที่สระบุรี
ไม่หาย อยู่ที่วัดหนองระกำตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนี่ บ้านเลขที่สิบแปดหมู่หก
ผู้ชมจะเข้าใจแล้วนะครับว่าผมตามมาดูว่าเจาะข่าวดูว่าเออท่านเณรแอร์อยู่ยังไงไปยังไงหรือคนก็บอกเอ้ยเณรแอร์อยู่อยู่ในคุกนู่นนะไม่ใช่นะครับท่านอยู่ที่นี่ตัวเป็นๆอยู่ที่บ้านนี่นะฮะนี่ถ่ายกันตรงนี้นะครับ ได้เห็นกันแล้วเดี๋ยวท่านก็จะพาเดินดูว่าทำอะไรไปบ้างมีอะไรไปบ้างที่บ้านท่าน
มาอยู่ที่บ้านเนี่ยเสือต้องเป็นเสือมันยังค่ำไม่กลายเป็นแมวแล้วครับทองต้องเป็นทอง ไม่กลายเป็นสเตนเลส
ยัง
เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เดี๋ยวเราจะเริ่ม
ผมมีมีอาชีพทางด้านไสยศาสตร์แต่เรียนมาวิชามาตั้งแต่เด็กแต่นู่นน่ะ เป็นนักบวชก็มานานแต่ไปให้เราไปทำไร่ทำนาได้ยังไง ดูดวงชะตา
ยังลงหน้าหน้าทองเหมือนเดิม
อ่ามันลงมีคนไม่ให้ลงก็ลงมันผิดกฎหมายตรงไหนอ่ะ
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิม ความขลังก็ยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
แต่ สิ่งผิดกฎหมายเราไม่ทำ
ไม่ทำไม่ได้ทำผิดกฎหมายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนกลั่น
ครับ
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงประวัติตั้งแต่ท่านเป็นเณรตั้งแต่เด็กๆเลยมาถึงปัจจุบันนี้ชีวิตท่านเนี่ยลำบากขนาดไหนมีอะไรบ้าง
แกล้ง รู้ว่าไปจี้แล้วจะเอานี้ไปทิ่มทำไมล่ะรู้ว่าสิ่งไหนผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเราจะไปทำทำไมเราทำสิ่งที่ดี
ครับ
กายภาพตกแต่งบ้าน
เป็นรีสอร์ทอีกครั้ง
อ่า
โอเค
มาอยู่ที่ไหนเจริญที่นั่นน่ะผมอ่ะไหน บ้านช่องผมทำให้ดีหมด
ปิดหูปิดตาเลย
อืมเป็นหูเป็นตาเลยเนี่ย
ปิดเลยมัน
มาตอนแรกก็โอ้โห
มันรก
นี่อยากให้เขามาปลูกต้นมงต้นไม้อีก
ครับ
ถูกมงคลก็ยังเหมือนเดิมอ่ะนะ
ก็ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
วัตถุมงคลครับผมเหมือนเดิม
แต่ไอ้
วัตถุมงคลเนี่ย
พวกสีพืช
มารทองน้ำมันพายเหนือน้ำมันพายมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์นี่หมดครบเครื่อง
ครับ
เราไม่ต้องไปลงโฆษณาให้คนรู้จักคนมารู้จักเราเอง สุโคโตโรโกโตโรโกเตรานุภาวะเตมานุภาวะเตโรสุโขปริโตตารามิเตระปัญจอิติอติปัสมิกายเยเกสาโลมานักขาหันตาจาโจมาสาติเมตังเตนุสุมาสาเยปุตินาปฏิหิปฏิรูปกติงาเตนามนาอาติเอวิเนปัญจขันธารูปกัตนาคโตสัจจคโนสารคันโทเมนะคันโทนะโมโทติปิจิติโกกุกุนะภะกะทานะโมอุสาวิภาพยปะอาปามสุปฏิมาสะอังโหนะมาปะทะจาปะกสานะมานะอานุโกนะกัมมะพุทธาริจาจายตาตาปิเตสัพพะกาปุตุตุตังปะทะวะโทอภิสาสุสาเยหิกุมาโรอิกุมารี อาคัจฉายะอาคัจฉาหินามาปะทะนุพุทธิปฏิรูปัง หิทิลิติหิทิลิทางอิทิลิติอิทิลิทางปฏิรูปังนามาปะทะนุพุทธิปฏิรูปัง นะอุณานาพุทธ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 เหเลติเลติเลติลามาทาติลิมิติลมุตุเกเลเมเทนามาปะทะนุพุทธิปฏิรูปัง เอาละดีละสุดทางกรรมสิเมติกิยาติทิกรรมติทิกาถากโตตุกิโยตุกิยาตถาตุทิวัตเม เอาละเอาตุกุมา